ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเหรออ่ะ sit ก่อน sit ก่อนมาไม่ไม่ไม่พี่เดย์
ตื่นเต้นมากอ๋อโอเคนั่งนั่งนั่งโอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะ
ฮัลโหล
ไม่เป็นไร
อ่าอ่าอ่า
อ่ะมา เราคุยกันเป็นไงคะวันนี้มาไลฟ์อ่ะทักทายทุกคนก่อนเริ่มต้น
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
เออสวัสดีทุกคนนี่เป็นยังไงคะไลฟ์ครั้งแรก
เย้
ไม่เคยทำนะจริงๆแบบตื่นเต้นมากเลย
อืม
อืมอืม
ใช่
อืม
อืม
แต่อยากช่วยแบบพี่เดย์ค่ะ
อืมอืม
ใช่
Thank you, thank you for coming.
You're welcome, you're welcome.
เออขอบคุณมาก
มาเพื่อ support เลยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ don't make fun of my Thai โอ
อืม
เคไม่ได้นะไม่
No, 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 no,
ไม่ได้นะ
ได้นะ
no, no, don't make fun of my English. <laughs>
<laughs> โอเคค่ะ
เอออ่ะ
เออ
เรามาเลยกันดีกว่านะคะโซเชียลอยากถามอะไรโอซาแวงไหมคะเออพิมพ์มาเลยวันนี้คือ
โอ้พี่โอซาแวงขึ้นปุ๊บหัวใจบวกมา100,000อะ
เฮ้ย
ตอนนี้จะ750,000ใจแล้วครับผม
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
เออ
แม่รถอ่ะ
ชอบ มากเลย
My job is done ค่ะกลับบ้านแล้วค่ะคุณแม่
เออ
อยากนอนแล้วนะ
No, stay, no, stay.
ไอ้
3 ทุ่มแล้วนะ
ไอ้อยู่กันก่อนอยู่กันก่อนอยู่กันเมามอยก่อน
นอนเร็วใช่ไหม ช่วงนี้นอนเร็ว
ใช่ปกตินอนประมาณเก้าเอ๊ะ9 โมง
เออเออเออ
อ่าสามทุ่ม
ใช่ ใช่3 ทุ่มเห็นไหม 3 ทุ่ม
อืม
ต้องนอนเร็วๆนะครับทุกคนหน้าถึงจะสดใสสวยงามอย่าง
4 ทุ่มประมาณนี้ใช่
ใช
นี้
อื่ม
นี่ไงแม่เราก็
พี่เดย์นอนกี่โมง
โอ้โหประมาณ 3 ทุ่มเหมือนกัน
ปกติ
สามทุ่ม
<laughs> เนี่ยเลยเวลานอนแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
เหมือนกันตอนนี้ทุกคนน็อกเวลานอนกันหมดแล้วเพื่อมา
เห็นไหม
อืม
support พี่เดย์นะคะ ก็ให้กำลังใจกันมาเยอะๆเลย
ใช่
ขอบคุณโซเชียลทุกคนด้วย ขอบคุณคุณโอสแวงที่มา
ขอบคุณมาก
เอ
แต่ I wish I could อ่านภาษาไทยนะแต่ I อ่านไม่ได้
อ มาเดี๋ยวอ่านให้ฟัง เดี๋ยวจิ๊บอ่านให้ฟัง เดี๋ยวจิ๊บมายืนตรงนี้แล้วจิ๊บอ่านให้ฟัง
อืมอืม
อยู่อ่านภาษาไทยได้ไหม
เลย
ได้ได้
ได้เหรอ
but very slowly.
But very slowly โอเค
ไม่เป็นไร it's okay เดี๋ยวอ่านให้ฟังเขาบอกว่า
ถ้าเป็นคำใหญ่ๆนี่ยากละ
ถ้ามีคนด่าไม่อยากรู้นะคะ
นี่ไงเขาบอกว่าได้
<laughs>
ไม่อยากรู้
เขาบอกว่า คุณออซาแวงเป็นหนึ่งในคู่กรณีไหมคะ
What is it? Is it
เอ ออ่ะ
Is it I did you get hit too?
แปลไทยไม่ออกอีกเธอ
That's the question. You don't have to ask.
I don't have to answer.
Yeah.
ถ้าเกิดว่าไม่ อยากตอบก็บอก
I got hit in my heart. I got hit in my heart.
เอ
ที่ hit ที่หัวใจ
อ คิดที่หัวใจนะเอาไว้ว่าตอบแบบนี้แล้วกันว่าโดนใจ เอ อ
We here for positive. We here for positive.
นี่ไง
For the positive.
Yeah.
แล้วก็มีคนบอกว่าสวยมากค่ะ สวยมากๆเลยโอซาแวงสวยมากเออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีคนบอกว่าจิ๊กใส่แบบกี่ก้อนแรงเยอะมาก เออจิ๊กตอนตกไป
เอ๊ะพี่เดช
มีคนชมเยอะมากว่าโอซาแวงสวยมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีคนถามว่ารู้จักแก๊งนางฟ้าได้ยังไงคะ
She's one of them.
นะ
One of them จริง
<laughs>
The fallen angel.
อ้า
The falling angel.
The fallen angel.
เอ
เออ
รู้จักยังไงนะ
อ นี่ไง
I จะคิดว่า I รู้จักเจนสุดาก่อน
อืม
ใช่ป่ะ when I คบกับ ตอนนั้นนะ
อ่าตะดะ
<laughs>
อ่า
ด
when I คบ
ไม่
ะ
กับตอนนั้นนะแล้วก็รู้จักเจนสุดาก่อน
ไม่ไม่ อ่า
แล้วก็เอ๊ะพอล่าด้วย
อืม
อืม
แล้วก็ after that was พี่แอน แล้วก็เจนนี่ and then คนนี้แหละ
อืม another ใช
คนนี้
So on
่
ค่ะ ใช่ค่ะ
and then so on, so on,
ใช่ and then so on so on นะคะ
and then that's how I know you ใช่
ใช่ ค่ะ
ไหม
From who?
From
From ตานานานา
da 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 da
แฟนเก่าตานานานาแต่รู้จักนานแล้ว
da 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 da
นะ
da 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 da
แล้วก็ทำงานเยอะด้วย We work together a lot.
เออ
We ทำ
Yeah.
MV
อือฮึ
แล้วก็ทำวิดีโอ
Commercial
อืม
we ทำวิดีโอ of two people getting married too
ใช่ใช่
อืม
ใช่ปะ
เออเออ
ที่เรามีหลาย memory อ่ะ
That's kind of creepy.
It's very creepy because it's like มัน
<laughs>
story แบบจริงเนาะ
อ
เออเออ
ื
Yeah.
ม
เขาบอกว่า
How do you say that wedding video in Thai?
เอ
Video แต่งงาน
อเป็นวิดีโอแต่งงาน
วิดีโออย่างงานก็วิดีโอ
ใช่
pre
presentation
เออ
เขา
ใช
ใช่วิดีโอ
เรียก
่ มีพี่เดย์มีโอซา
presentation
มีหลายคน
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าแก๊งนางฟ้ามีแต่คนสวยๆ
ใช่สวยจริงเมื่อกี้เขาเดินมาฉันตะลึงเลยนี่คือทำจิ๊บของเลย
อ่ะมีคริสหอวังด้วย
เอางี้เอาสนุกสนุกบ้างพี่โอสแวงรู้ไหมว่าชื่อพี่
อืม
กับเธอ LGBTQ ชอบนำชื่อพี่ไปใช้ LGBTQ ชอบนำชื่อพี่ไปใช้ภาษาอังกฤษคือ
Okay,
They like to use my name.
they yes.
อืม
Yes.
โอซาแว
โอ แว
ง I รู้แล้วค่ะ
Why?
เด็กก็บอก it's the โอซาแวง <laughs> อยู่ลูกใครบอกว่า
Why? Why?
เอเรนน่ะเอเรนถาม I ใช่ แล้วก็ I งง I ก็บอก Did you know that you รู้ปะ
แล้ว
I don't know.
อ๋อโอเค explain ถามก่อน
Why? Why?
คือ
อ่ะ
ทำไม
LGBTQ เนี่ยต้องเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าต้องวางอันนี้ไว้นะไม่งั้นมันปลิว
อ๋อ Oh yeah.
อ่าโอเค
มัน แต่ไม่ได้ขายมันปลิว
อืม
คือ LGBTQ เนี่ยเวลาที่ กลัวอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อืม
อุ้ยโอสแวงมากเลยโอสแวงมากเลย
มันคือยังไง
มันแปลว่าระแว
ระแวงระแวงใช่ไหมคะ
ง โอสแวงโอสแวง
ระแว ง ระแว
It's a
Slang, right?
ง
slang เป็น slang ใช่แต่ได้บอ
Slang มันเป็น slang นะ
กว่าโอซาแวงใช่ไหมอลแวง
So can I use it? Can I use it?
ระแวง
ระแวง
แต่ได้บอกว่าโอซาแวงอ๋อโอ
ระแวง Yes.
เค
What if I use it? Is it sound crazy, right? If I use it.
You can use it anytime you want, anytime you want.
I'm so Osawang.
So โอซาแวง
ตอนนี้คือพี่เดย์อดระแวงไปหมดแล้วอย่าง
<laughs>
ใช
เงี้ย
่
I'm so Osawang.
เออ
แต่วีรู้จักกี่ปีแล้วนะ
โอ้หลายปีแล้วนะ โอ้
I อยู่เมืองไทยประมาณ19
ไอ ขึ้นเข้า
ปีแล้วนะ
อืม
อืมอืม
And I think I met you maybe around 17 ปีก่อนไหม
อืมอืม
อืม
ตอนนี้ใช่
อืม
ก็ประมาณนั้นเลย
แล้วก็ I รู้ one night I อยู่ที่ RCA
อืม
เป็น what was the club in RCA อะจำไม่ ได้แล้ว Root Root
What is it? Rude.
โอ้โห
Root ใช่ปะ Root อ่า
สมัยนู้นเลย
อ่าอ่า
แล้วก็เป็น birthday โอซาแล้วก็ I ไม่ได้บอกใครเลย แล้วก็พี่เดย์บอกว่าเออ วันนี้อยู่มาทำไม I goes, "Oh, it's my birthday." And then there was a birthday cake and พี่เดย์ was singing happy birthday to me. I remember this and I just came to Thailand.
Yeah.
อื
ใช่
Oh,
ม
มี memory เยอะมาก
wow, that was a long time ago.
memory เยอะมากพี่เขา
นานมาก
ใช่
อบอุ่นมากเสมอพี่เดย์คือ่เป็นพี่ชายอบอุ่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยในบรรดาแบบทุกคน
ใช แต่จริงๆ พี่เดย์แบบ look เป็น ไม่ใช่แบบน่ารักน่ารักนะแต่ดูแบบคนแบบ
ใช่
แต่
คน
like คงแก๊งสเตอร์
น่ารัก
ดูเป็น
นิดหน่อยเนาะ
คนดุดุ
ใช
โหดโห่ดอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆแบบอบอุ่นมากแล้วก็แบบ
อืม
ก็แบบ you're very like ก็ you're very friendly
เป็น ใช
อืมอืม thank
เนาะ
่
you, thank you, thank you.
ใช่ and you're very religious.
เป็น อื ม
Now.
Have you not always been religious?
Well, before it wasn't that, because I was party and all that, so I didn't obey.
อืม อืม
So now I'm obedient.
อืมอืม
อืมก็สมัยก่อนก็นั่นแหละ
แล้วก็พี่เดย์ก็เชียร์โอซ่ามากนะ
อืม
like หลายปีพี่เดย์ก็บอกว่าอุ้ย you พูดภาษาไทยได้แล้วเหรอ
เออเออ
ดีมากดีมาก
เออดีมาก
เออเออเออ
I'm like yes okay I พูด
ดีมาก
เย่เย่
ได้แล้วนิดหน่อย
ใช่ก็ sound ดีมากด้วย
ใช่
เห
เออพูด
ซาวดีมาก
รอ
ดีมากด้วย
แล้วพูดได้ดีขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เจอ
เนี่ย
พูดดีไหมคะ
ด
พูดดี
ี
ชัดไหมคะ
โซเชียลบอกด
ดี
ี
พี่
ดี
ชัดไหมคะ
LGBTQ ชอบมาก
ชอบ
เหรอ
โอสแวงโอสแวงกันหมดแล้วเนี่ย
มาก ใช่ตอนนี้คุณพูดตลอด
because I ไม่กลัวพูดผิด
มี
อ่า
ค่ะ
ศัพท์อะไรอีกไหม
ถ้าพูดผิดก็ไม่เป็นไร
ไม่แต่ชื่อ
แต่ I อยาก
อ๋ออันนี้เพิ่งรู้เลยเนี่ย
ชัดเจนมากชัดเจน
I want to
เพิ่งรู้อ่ะ
มากใช่โอสแวง
try อยาก try อ่ะ
เออ
คนนี้ดูน่าไว้ใจไหมมึง
โอซาแวง
โอสแวง
ก็โอซาแวงมาก
โอสแว ง
แสวง
เรื่องที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงไหมมึงโอสแวง
อ๋อ
When I กลับบ้าน I จะบอกสามี this is so โอซาแวง
พูดไปก่อนแม่พูดไปก่อน
พูดไปก่อนมันเลิศ
มันมาจากไหนอ่ะบอกได้ไหมมัน
ก็
เป็นกระเท
มาจาก
มันคือแบบเวลา
ย
พี่ LGBTQ เนี่ยเขาเดินไปไหนอ่ะ
you รู้ปะ
เขาชอบคิดศัพท์ใหม่ๆเนาะ
ใช่เพราะพี่ศัพท์ใหม่ๆ
โอซาแวง
เออ
แล้วก็เลยต้องพูดว่าแบบมันจะทำให้สวยอ่ะมันจะทำศัพท์นั้นให้สวยใครพูดระแวงระแวงอุ้ยดูเชยมากดูเป็น
อ่า
เออ
ป้าก็แบบอุ้ยโอสแวงจังอะไรอย่างเงี้ย ระแวงก็คือแปลว่าระแวงนั่นแหละแต่เรียกว่าโอสแวงอะไรอย่างเงี้ยใช
น่า รักดี คิดได้
่
น่ารักดี
ไงอ่ะคิดได้ไง
จริง
ใครเป็นคนคิดคนแรก
ถูก น่าจะเป็นแบบ
มันก็ต่อกัน
เหรอ
ต่อกันมา
มา
น่าจะมีใครสักคนหลุดแล้วก็แบบเอ้ยเก๋ก็คือใช้กันต่อ นี่มีเรื่องอัปเดตมาบอกทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยในบ้านฟ้านะคะ ก็จะมีการเทของนะคะ ของพี่เดย์ของ โอซาเอามาด้วยนะคะวันนี้แล้วก็ของพี่บูด้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เข้าไปดูในบ้านฟ้าได้นะคะ
ตอนนี้800,000หัวใจ
เอ็นดู
ทำอะไรสิคะ
ไม่รู้ น้ำหอม
ทำอะไรสิคะ
พี่เดย์กลัวโอ้เอ็นดู
ขายของใช่ไหม
พี่เดย์กลัวไลฟ์ปลิวโถเอ็นดู เอ็นดูมากๆโอ้น่ารักมากๆเลยพี่เดย์อะ
ครับผม
พี่เดย์เมาส์มอยย้อนวัยอดีตกับโอซาต่อเร็วชอบรื้อฟื้นอดีตกัน
เออ
อะไรคือแบบเป็นแบบ moment ที่อยู่รู้สึกว่าแบบ อยู่สนุกที่สุดอยู่แบบ happy ที่สุดเวลาจอยกับแก๊งเนี้ย
Actually ทุกคนไม่รู้นะ แต่ I คุยกับพี่เดย์ก็บ่อยมากนะ
อืม
on DM or like แล้วก็พูดกับ
อืมอืม
feelings ด้วยนะ
อืมอืม
I เคยพูดแบบ sometimes actually when we talk เป็น deep นะ
อืมอืม yeah right very serious
<laughs> แต่ actually ไม่บ่อยมาก แต่ถ้าคุยเป็น deep มาก
อืม
talk a lot about friendship what else?
Talk a lot about heartbroken.
Heartbroken
<laughs>
<laughs> มี yeah, heartbreaks
Yeah.
แต่ whenever it's like โอซาแบบรู้สึกแบบ I'm like อกหัก or like ไม่สบายใจอ่ะ
อืม เหมือนกัน
I ชอบคุยกับพี่เดย์ไงใช่
พี่เดย์
อืม
<laughs> แต่ทุกคนไม่รู้นะ
จริง
อืม
เหรอ
ใช่ใช่เป็น like it's like a secret friendship
อืม
อืม
ใช่ปะ
อืมอืม
ใช่
อืม
แล้วก็มีเพื่อนสนิทด้วยกับบุดด้าไงบุด
อ่
อ่า
ด้าเป็น best friend ไง
า
อื
เออเออ
ใช
ม่
ใช่
ใช่
แต่ดีใจมากที่ได้รู้จักเพื่อนคนนี้นะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่จริงใจ
อืม
คลิปมาช่วยพี่หวาน
มาก จริงใจแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ
แล้วคือไม่บอกแต่ละ
sincere เนาะไม่แบบไม่เสแสร้งอ่ะอืมอืมแบบ
อืม
อืม
ว่า true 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 friend
true ใช่
yeah very true very real
ใช่ แต่ไม่ได้พูดทุกวัน
yeah
แต่ไม่ได้คุยทุกวัน
อืม
แต่ถ้าคุยแบบ
อืม
meaningful stuff
ใช่ใช่
อืม
ใช่
When you don't like something you say it when you like something you say it ก็คือเป็นคนที่ไม่เก็บความรู้สึก
อืม
ใช่แต่ถ้า
อืมใช่ใช่
you เก็บต้อง
อืม
you're not gonna get anywhere อะถ้า you แบบ
มันใช่ถูกต้อง
รู้สึกแบบไม่ happy you ต้องพูดดีกว่า
อืมอืม
อืม
And it's the same with friends, right? You have to be able to talk to friends.
right right
แล้วก็ if you don't like something แต่ถ้า
อืม
you ไม่ชอบโอซาทำแบบนี้ I จะคิดว่า you ต้องพูดกับ I ดีกว่า
อืมอืม
อืม
ไม่ต้องคุยกับคนอื่นดีกว่า
ใช่ ใช่
And I have to be able to take the truth
อืมอืม
อืม
because only friends will tell you the real truth.
right
เขาบอกให้พี่จิ๊บแปลหน่อยค่
true
อ๋อเมื่อกี้โอซาแวงบอกนะคะว่าเพื่อนที่ดีคือเพื่อนที่จริงใจค่ะ
ะ
ใช่ไหม
อืม
Actually ทำไม you ไม่ได้ translate
อะไรนะอะไรนะ
ไปไป
ตั้นไปเอาใหม่เอาใหม่
สั้นไปเหรออ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ขยายความไปนิดหน่อยนึง
ไป
โอซาพูดใหม่เอาโอซาพูดใหม่
ลืมแล้ว
ก็เอางี้เอาสั้นๆแล้วกันเอาแบบว่าอะไรเนาะก็คือเพื่อนก็มีแต่ความจริงใจให้กันเรา
ไม่อ่ะ อ่ะ
อืม
จะไม่โกหกหรือหลอกลวงกัน
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติเรา feeling อะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องบอกซึ่งกันและกันเพราะว่าถ้าสมมุติเราเก็บเอาไว้มันก็จะทำให้เรา
ใช่
รู้สึกไม่ดีแล้วมันก็จะ รวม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 แล้วก็ระเบิดขึ้นนะครับก็
ใช่
true friend
ต้อง be open and honest.
ใช่ be open and honest ใช่
Honesty is number one. How do you say honesty in Thai?
เอ่ อ
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
ซีอะไรนะ
หรือจะใช้คำว่าซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
ตรงไปตรงมา
ซื่อสัตย์
ตรงไปตรงมาค่ะ
อืม
อืม
อืมเปิดหัวใจแล้วก็
ใช่ เปิดหัวใจค่ะ
ซื่อสัตย์ ใช่
เปิดหัวใจเข้าใจ อืมใช่
อืม
ก็คือเพื่อนที่ดีต้องอยู่ด้วยแล้วไม่โอซาแวง
อ่า
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ไม่โอซาแวง
ถูกต้องค่ะ
หมายถึงว่าเป็นศัพท์ที่กระเทยไง
อ๋อสับพี่กระเทยโอเค
แม่เป็นมีมจริงๆนะคนพูดเยอะหมายถึงว่า
มีมีมเหรอ
คำว่าโอซาแวงอ่ะเป็นอันรู้กัน
เห็นไหม because I อ่านภาษาไทยไม่ได้ไง
อ่านนึกออกนึกออก
so I do social ไม่ได้
อ่า
แต่มีใช่ไหม
ใช่มีเขาพิมพ์กันเขาพูดกันูโอซาแวงแท็ก
โอ้ยอยากด มาก อยากดูมาก
พี่โอซาแวงมานะถ้าใครใช้คำนี้เดี๋ยวพี่ซาแวงเข้าไป
อ่
ดู
Yes, please.
า
เออเออเออ
Yes, please.
เออ
ตอนนี้นะครับ840,000หัวใจนะครับ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
จะเหยียบล้านแล้วอ่ะ
จะเหยียบล้านแล้วนะแล้วก็คนดู2,000คนนะคะ
เย้
โอ้ย ขอบคุณมากๆเลย
Last night about 5,000 something I got a lot of sticker.
You got a lot of stickers?
Yeah, I was like, wow.
แล้ววันนี้มีเยอะขึ้นไหม
I got the well ยังไม่มียังไม่มี I wanna see Miss Universe.
ยังไม่มีใช่ ไหม
That's what they say, like Miss Universe.
Miss Universe เป็น อะไรอ่ะเป็น
Universe คือสติ๊กเกอร์พี่โอสว่าง
เออ เออ
นี่ไงนี่ไงตอนนี้เขามีสติกเกอร์อยู่บนหัวอยู่ขอส่งอีกทีส่งอีกทีส่งสติกเกอร์ให้พี่โอซาอีกทีค่ะ
เออใส่หมวกก็ได้ใส่
เอ อ
อ๋อดอกไม้เหรอ
มังกรก็ได้
ไม่อันนี้เขาส่งดอกไม้เป็นแบบเหมือนกดหัวใจแต่อันนี้ให้พิเศษขึ้นเป็นดอกไม้แต่ว่ามันจะมีสติกเกอร์ที่แบบนี่ไงนี่ไงนี่ไงมีเป่าลูกโป่งแล้วนี่ไงเป็นอย่างนี้
อ๋อโอเคโอเค โอ้ ว้าว โอเค
ใช่
เอ้
เป็นอย่างนี้เป็นสติกเกอร์แล้วก็มี
ย
แต่ถ้ามีคนส่ง
ใส่หมวกมี
Miss Universe what
ก็
นั่น
happened?
มันก็จะเป็นอีกแบบใหญ่ๆเลย
คือ นิพพานของการไลฟ์ TikTok ใช่นั่นคือแบบ
เหรอ
เอาอย่างนี้
จุด
It's the ultimate.
พี่โอ
Is the ultimate? Is that
Yeah.
ซาลองพูดว่า
your goal?
Yeah.
พี่ LG ขอหมวกหน่อยดูสิเขาจะให้หมวกไหม
อะไรขวด
อ่าพี่
พี่
LG ขอหมวกหน่อย
PPLG ขอหมวกหน่อยหมวกหมวก
เออหมวกหมวก
หมวก
<laughs>
หมวก
ดีนะหมวก
หมวก
หมวกหมวก
โอเค หมวก
<laughs> หมวก
หมวกใช่ไหม
หมวกหมวก
เออ
หมวก
hat
หมวก
yeah.
หน่อยค่ะ
เออ
ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ
เออไหนดูซิว่าเดี๋ยวเราจะได้หรือเปล่า แต่เชื่อว่าพี่ๆ LG ทุกคนดูอยู่นะคะ ตอนนี้คนดูเนี่ย 2,000 กว่าแล้ว เออ
เฮ้ย2,000 แล้ว
นี
หัวใจเท่าไหร่แล้วพี่เอ็มหัวใจเท่าไหร่แล้ว
่ หัวใจเท่าไหร่คะ
800,000แล้วค่ะ
800,000 แล้ว
800,000 กว่าแล้วจะ9 แล้ว
Is this good or bad?
เย้
ดีปะดีปะ
ดี
ดี
ดีใช่ไหมโอเค
ฮะ ดี
ดีดีดี
ดีดี
I never get that before.
จริงปะเย้
And now you came, I got it. Thank you.
And now I ไม่ไปแล้วนะ
นี่ไงก็มาเลยอยู่ด้วยกัน
<laughs>
มาเลย
ยาวๆ
มาทุกวันเลย
เออ มาทุกวันเลยนี่จิ๊บก็ติดใจเมื่อวานสนุกมากก็เลยมาต่อมาช่วยพี่เดย์ต่อ เราต้อง support พี่ชายโอ๊ย
โอ้
มาแล้วนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
เย้
อยากได้อะไรอีก
อยากได้อะไร
โอ้มีอีกเหรอ
เยอะมากมังกร
มี
มีอะไรมีอะไรแบบ
มังกรมังกร
มังกร
มังกร
หมวกหมวก
ไม่หมวกแล้วมังกรมังกร
มังกร
มังกรไม่หมวกแล้ว
มังกรมังกรเร็ว
ได้มังกร
dragon อะ dragon อะมังกร
Dragon พูดภาษาไทยเลย
มังกร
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 มังกรค่ะ
เอ
อยากเห็นว่าเป็น
ออยากได้มังกร
ใช
ยังไงเนาะ
่
โอ้
โอ้ยหมวก
อันนี้อะไร TikTok
ขออะไรก็ได้โอ้ย
อ๋อปลาหมึกปลาหมึกรู้ปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึก
นี่มีหมีด้วยมีน้องหม
มีด้วี
ใช
ย
เอ่อนี่แหละมันสนุกตรงนี้แหละ
เอ
This is the fun part.
อ
What else? มีอะไรบ้าง
Yeah.
Last night I got a unicorn.
มีเยอะ แล้วเนี่ย
I got unicorn.
Unicorn unicorn เป็นภาษาไทยอะไร unicorn
I got a race car. Unicorn ม้าบิน
ม้าบินอะม้าที่มี
ม้าเออม้าบิน
ม้าบินอ๋อ
ปีก
ม้าบินปีกเออ
flying horse
flying horse
อืม โอเค
ว่า a unicorn ที่มันมีเขาด้วยเออ
เออ
a unicorn ด้วย
โอเค
นี่คือนี่ไงนี่ไงนี่ไง
และ phoenix ด้วย
อะไรมา
นี่ไงพี่เดย์ พี่แบงค์นี่ไงนี่ไง
Where, where,
อ่
where?
มีสติกเกอร์นี่
า
Yeah.
ไงนี่เขาขิงสติกเกอร์กันแล้วนะคะฝรั่งสองคนเขาคุยกัน
<laughs>
พี่โอซาเหนื่อยแล้วแป๊บหนึ่ง
อ๋อ โอเคค่ะ เหนื่อยแล้ว
พี่อาซาพักก่อนใช่ไหม
พักก่อนพักก่อนพี่โอซาพัก
โอเคพักก่อน
โอเคเอามา
พัก
ก่อน
มามา
กินน้ำก่อนพักกิน
พัก
โอเค
น้ำก่อน
กินน้ำก่อน
พักกินน้ำก่อนอ่า
อ่ะ
พักกินน้ำให้สดชื่น
แต่บอกเลยว่าพี่โอซายังไม่ไปไหนนะคะ อยู่กับเรายาวๆวันนี้ถึงตี 5 เลย
ใช่ใช่
มาทุกวันเลย
มาทุก